สวัสดีครับ พบกับช่องอิสานแต่ละมื้อนะครับวันนี้พาพี่น้อง มาตกปลานาดินนะครับ ดูที่คลองจินดา หมายธรรมชาตินะครับ หมายฟรี มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเลยนะครับช่องเปิดใหม่ครับ ฝากพี่น้องติดตามชมครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ไปกินเวทแล้วครับ ปลาหยัง ในเป็นปลาตะเพียนนะครับ สวยๆสวยๆ แจ๋วครับหมันๆ โชว์ปลาโชว์ปลาเนี่ย
นี่ครับปลาตะเพียนคลองจินดา
แจ๋ว ครับสรุปผลงานร่วมนะครับมื้อนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหลายเลยนะครับมื้อนี้ถือว่าหมานนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม นะครับพี่น้องหลังจากเข้าไปตกปลามา มื้อนี้ก็ได้นะครับ ลาบปลา แล้วก็ ต้มปลาที่เข้าไปตกได้มื้อนี้นะครับ ชิมเบิ่งพี่น้องแซ่บบ่ นี่แหละครับต้มปลาสดต้มปลาก่อน แซ่บแซ่บ ลาบปลาลาบปลาชิมลาบปลา แซ่บหลายพี่น้อง หาเองกินเอง สำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ